โอเค สบายสบาย one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
22 ตุลาคม 2568 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
ครับเซ็ตบวก 6.25 อยู่ที่ 1290.72 ครับ ก็งบแบงค์ใหญ่สวย หนุนแรงซื้อคึกคักนะครับหุ้นโรงแรมสายการบินดีดรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวแหม มูลค่าการซื้อขายครับ 34,000 ล้านบาท InfoGuest ให้แนวรับแนวต้านของเซ็ตไว้ที่ตรงนี้ครับ แนวรับจะเป็น 1280 ครับ แนวต้าน 1300 ครับ บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ตัวที่ 1 AAV
AAV ราคา 1 บาท 29 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ
ครับจุดต่ำสุดของ AAV จะเป็น1บาท17 สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็ แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ1บาท23ครับ ต้านจะเป็นจุดสูงสุดของวันนี้แหละ1บาท34ครับ ถ้าในกรอบนี้ในกรอบ 1.24 ถึง 1.34 ตรงนี้ครับน่าสนใจแค่นี้ครับ แล้วก็มีข่าวด้วยเนาะสำหรับ AAV กับ อะไรไทยใช่ไหมหุ้นไทยด้วยหนูนี่ลงข่าวไหม Time Frame 15 นาทีครับมองว่าปิด sideway ครับสำหรับ AAV
AAV เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับขนส่งและโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
แอร์เอเชียเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่
เปิดที่1บาท21 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่1บาท34ลงมาปิดที่1บาท29 EMA 89 จะเป็น1บาท30ซึ่งเบรกไปแล้ว แล้วก็ย่อลงมานะครับ EMA 200 จะเป็น1บาท61 สตางค์ RSI 54.50 วอลลุ่มซื้อเข้า107 ล้าน ขายออก83 ล้าน ATC 15 ล้านครับ
แนวรับ 1 บาท 23 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 34 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 42 สตางค์ค่ะ
ตัวที่ 2 ครับ GFPT
GFPT ราคา 10 บาท 10 สตางค์ บวก 25 สตางค์ค่ะ
อันนี้ยืนไซด์เวย์นะ ใช่เปล่า จุดต่ำสุดในห่วงนี้นะครับ9บาท70ตอนนี้ก็คือ10บาท10ก็มองว่าเป็นไซด์เวย์สะสมนะครับ มี banker เข้าวันที่10 กันยายน อันนี้ก็ดันตัวไปแล้ว ต้านจะเป็น ตรงนี้ครับ 10บาท50สตางค์ครับ ต้องเบรก40ให้ได้ก่อนนะครับ จุด rebound จะเป็นตรงนี้ครับ10บาท80จุด rebound ครับ สำหรับ GFPT Time Frame 15 นาทีของ GFPT มี banker เข้าตอน เที่ยง 15 นาทีนะครับ ภาพรวม 15 นาทีเป็น sideway ครับ
GFPT เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเกษตร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
Time Frame Day นะครับ ขึ้นแท่ง เปิดที่9บาท85ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่10บาท20แล้วก็ลงมาปิดที่10บาท10สตางค์ครับ เบรกไปทั้ง2 EMA แล้วครับ EMA 89 จะเป็น9บาท77 EMA 200 จะเป็น9บาท97สตางค์ครับ RSI 55.98 ครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าเบรกทั้ง 2 ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ volume ซื้อเข้า 2.3 ล้าน ขายออก 1.7 ล้าน ATC 300,000 ครับ
แนวรับ 9 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 10 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 10 บาท 60 สตางค์ค่ะ
ดูซิว่าจะยืนเหนือเส้น EMA 200 ได้นานแค่ไหนนะครับ ตัวต่อไปครับ แต่ถ้ายืนเหนือได้ก็แน่มีลุ้นไปต่อครับ ตัวต่อไปครับ C set
ซีเซ็ท ราคา 6 บาท 5 สตางค์ บวก 35 สตางค์ค่ะ
C set มี banker เข้าวันที่ 10 กันยาเหมือนกันนะครับ แนวรับจะเป็น5บาท70ครับ แนวรับนะครับ ต้านจะเป็นจุดนี้ครับต้านแรกนะครับ6บาท20สตางค์ครับ จุด rebound จะเป็นไกลค่อนข้างไกลนะครับ7บาท5สตางค์ครับใช่ป่ะ7บาท10สตางค์ครับสำหรับ C set Time Frame 15 นาทีมองว่าปิด Sideway up นะครับ สำหรับ C set ครับ
ซีเซ็ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ซิ่งของแท้นะ C set เนี่ยแต่ทรงกราฟ Time Frame Day มองว่าสวยครับมองว่าสวยยิ่งไปดู Time Frame Week ก็จะเห็นว่า Time Frame Week ก็จะ sideway แล้วก็ลุ้นยกตัวนะครับสำหรับ C set ครับ เข้าไปดูพ่อพูดอย่างตรงนี้ เปิดที่5บาท80ครับขึ้นไปสูงสุดที่6บาท10สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่6บาท5สตางค์ครับ ตอนนี้เบรกไปทั้ง2 EMA แล้วครับทรงหุ้นเหมือนตัวตะกี้ break EMA 89 แล้วครับ5บาท94 break EMA 200 ที่6บาท2สตางค์ครับ RSI 54.77 ครับ volume ซื้อเข้า 29 ล้าน ขายออก 21 ล้าน ATC 4 ล้านครับ
แนวรับ 5 บาท 70 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 40 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 80 สตางค์ค่ะ
ตัวสุดท้ายครับ F Smart
เอฟสมาร์ท ราคา 7 บาท 95 สตางค์ บวก 40 สตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดในห้องนี้จะเป็น7บาท40นะครับ แนวรับนะครับตอนนี้7บาท95เนาะ แนวรับจะอยู่ที่ เหนือเทียน7บาท65สตางค์ครับ ต้านจะเป็นตรงนี้ครับ8บาท5สตางค์ต้านแรกนะ ถ้าเบรกได้ไปรอลุ้นที่8บาท75เลยทีเดียวนะครับแต่ว่ายังเป็นหุ้นทรงขาลงอยู่นะครับ สำหรับ F Smart ครับ Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับสำหรับ F Smart
เอฟสมาร์ท เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการทางการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ส่งกราฟ ใน eFin นะครับสาย EMA ครับ เปิดที่7บาท65ครับขึ้นไปปิดโดดที่7บาท95สตางค์ เบรกไปทุก EMA แล้วครับ EMA 89 7บาท33 EMA 200 6บาท95สตางค์ RSI กำลังสวยกำลังจะสวยนะครับ 47.34 วอลลุ่มซื้อเข้า 1.7 ล้านขายออก 1.4 ล้าน ATC 400,000 ครับ
แนวรับ 7 บาท 65 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 35 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาท 80 สตางค์ค่ะ
F Smart มีข่าวนะครับใช่ไหมครับF Smart มีข่าวจากหุ้น Smart ครับบอกว่าปิดดีลกับ J Park เปิดจุดชาร์จกิ้งก่า EV ใน ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถที่ไหนเดี๋ยวไปดูในอีกทีหนึ่งนะครับนี่เขาถือพร้อมกันนะครับ สำหรับข่าวจากหุ้น Smart นะครับสำหรับ F Smart เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์ครับ หมดหุ้นหมดข่าวครับใช่ไหมไม่มี warrant เนาะ โอเคครับหุ้นสิ่งนี้ไทย โชคดี
วันพุธ
วันพุธครับสวัสดีคลิป
วันพุธ สวัสดีค่ะ